ครับ
เพราะมันเพลินในคลื่นที่เราสวด มันเป็นคลื่นที่ สุดๆในยุคนี้นะฮะคือไตรสรณคม คำว่าไตรสรณคมก็แยกออกไปเยอะแยะ แยกไปจักรพรรดิแยกไป พุทโธธัมโมสังโฆแยกไปทุกบทสวดอะ ในโลกเนี้ย มันมาจากไตรสรณคมมาแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเถียงกัน ถ้าเราเข้าถึงมันก็ไปคลื่นไหนก็ได้ เราจะไปคลื่นไหนก็ได้ไง เหมือนถ้าจิตเราสงบเนี่ย เราก็จะหมดจิตอยู่ที่ไหนก็ได้ในร่างกายทุกส่วน เพราะตอนมันเกิดมันเกิดพร้อมกันไง การปฏิสนธิพร้อมกัน
ครับ
ท่านเรียกว่าฐานนี่แหละกรรมฐานละ ฝึกให้เข้าใจเรื่องฐาน ฝึกให้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดฝึกให้เข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ ฝึกให้เข้าใจเรื่องของกรรมไม่ต้องสนใจตัวเองนี่แหละ กรรมตัวเองนี่ในอดีตเนี่ย
ครับ
เพราะมันมาจากอดีต ใช่ไหมอดีตก็ตั้งแต่วินาทีที่แล้วไปถึงโน่นอะ ถึงเจ็ดถึงชาติที่แล้วนั่นอะ มันบันทึกตลอดทุกลมหายใจเข้าออกแหละ
คือ
มันจะกอกลับคือตอนตาย
ตอนตาย
ออกจากร่างเริ่มกอกลับเลย
ครับ
มันถึงไม่ได้ต่อ ต้องรีบเกิดมาบันทึกต่อ <laughs> ถ้าเพลินนะ ประมาณนั้นแหละถึงฝึกไปเรื่อยๆมันจะรู้ฮะ กำลังมันจะมากขึ้นไปเรื่อยๆ กำลังใจนั่นแหละ แล้วมันจะรู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดจะไปไหนก็ได้
ครับ
ไม่ต้องไปเถียงกันเราต้องบอกฝึกไปเถอะ
ลักษณะการก่อกลับเวลา ก่อนใกล้ตายเป็นอย่างไรครับหลวงตา
เอาอารมณ์สุดท้ายไง เราควบคุมธาตุทั้งสี่ไม่ได้ฮะ โดยป่วย โดยอุบัติเหตุ โดยแก่ชราโดยอะไรก็ตาม
ครับ
โดยมีพิษในร่างกายที่มันควบคุมมันควบคุมไม่ได้มันต้องออกไง นี่มันออกอารมณ์ไหนอ่ะ
อืม
ขึ้นสุดท้ายอารมณ์สุดท้ายอ่ะถ้าคิดดีก็ไปดีอ่ะ
ครับ
ถ้าคิดไม่ดีก็ไปไม่ดีถ้าเราฝึกกรรมฐานมันชินเนี่ย ไม่ให้มัน ยังไม่ให้มันบีบเราหรอกมันไปก่อนเพราะมันรู้
ครับ
เราควบคุมมันอยู่มันรู้ แล้วไปอยู่ทำไมล่ะ
อืม
ไม่ให้มัน ไม่ให้มันบีบเราหรอก <laughs> เราก็ไปก่อนเนี่ยรู้
การกอกลับนี่หมายถึงว่ากอเรื่องราวตั้งแต่เราเด็กจนถึงปัจจุบันมันเป็นภาพนี้เหรอครับ
ถูกฮะ กรรมที่เราทำไว้ใน ตั้งแต่จำความได้นั่นแหละ
โอ้
จะถึงตายนั่นแหละ
ครับ
มันก็ ออกไปในอารมณ์สุดท้าย มันมีสองอารมณ์ อารมณ์สุขกับทุกข์
อืม
เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้แล้วออกแล้ว ไม่มีธาตุให้เปลี่ยน
ครับ
อารมณ์เดียว จนกว่าอารมณ์นั้นจะหมดกรรมถึงจะเปลี่ยน นี่คือความเป็นจริงนะ
แล้วเรา อ๋อครับ
ท่านจึงให้ฝึกกรรมฐาน
แล้วเราสามารถฝึกให้มั่นใจได้ไหมครับหลวงตาว่าจิตสุดท้ายจริงๆแล้วเราจะนึกถึงความดีได้แน่นอนหรือนึกถึงพระได้แน่นอน
แน่นอนนะไปพรหมดิ
ครับ
จิตมันเบาอ่ะจิตมันไม่รำคาญอ่ะ ไม่รำคาญที่รำคาญก็ไม่นานเนี่ย เรามีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยแล้วฮะ เราสามารถจะหลบเข้าไปในอารมณ์ตรงนั้นนะ
ครับ
มันเป็นการหลบไอ้ทุก
อืม
หรือไม่ก็เป็นการทำงาน คือสร้างกำลังใจ